เรื่องของภัยพิบัติค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น หลายคนได้ติดตามแล้วนะคะ
อืม
เรื่องราวของภูเขาไฟซากุระจิมะค่ะ ที่มีการระเบิดนะคะ ปกติเนี่ยภูเขาเนี้ยจะปะทุอยู่แล้วนะ เป็นประจำคือมีความ
อืม
active อยู่เสมอ
คือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ใช่ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยถือว่าญี่ปุ่นเนี่ยต้องเตือนภัยระดับสูงสุดอยู่ที่ระดับ 5 เลย เพราะว่ามันระเบิดค่อนข้างรุนแรงมากๆก็เรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยค่ะ
อืม ค่ะ
โดยเรื่องราวนี้นะคะก็คือสำนักงานอุตุนิยมวิทยาค่ะแห่งญี่ปุ่นหรือ JMA ก็มีการระบุว่าภูเขาไฟซากุระจิมะเริ่มปะทุเวลาประมาณ 20:05 น.ค่ะ ตามเวลาท้องถิ่นราว 18:05 น.ตามเวลาไทยพ่นเถ้าถ่านค่ะขึ้นฟ้าเนี่ยถึง 2.5 กิโลเมตร จึงยกระดับการเตือนภัยค่ะจากระดับ 3 เนี่ยอยู่ที่ระดับ 5 ซึ่งเป็นขั้นสูงสุดค่ะ ทางด้านผู้ตรวจสอบนิวเคลียร์ของญี่ปุ่นนะคะ ก็ระบุว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่พบความผิดปกติใดๆ ที่โรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์เซนได ซึ่งอยู่ห่างจากภูเขาไฟลูกนี้ไปประมาณ 50 เมตรสำหรับความคืบหน้าวันนี้ค่ะ ทาง NHK ก็รายงานว่าคาดการณ์นะคะว่าจะไม่มีการประทุใหญ่เกิดขึ้นในอีกระลอกเนี่ยเร็วๆนี้เนี่ยไม่มีแน่นอน แต่ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 15 ปีค่ะ ที่ประกาศเตือนภัยภูเขาไฟสูงสุด นับตั้งแต่เริ่มใช้ระบบดังกล่าวเมื่อปี 2550 นอกจากนี้นะคะยังสั่งอพยพประชาชน และแนะนำค่ะห้ามเข้าใกล้พื้นที่รอบภูเขาไฟซากุระจิมะในรัศมี 2.5 กิโลเมตร รวมถึงเตือนด้วยค่ะว่ารัศมี 3 กิโลเมตรเนี่ยก็มีความเสี่ยงนะในเรื่องของหินขนาดใหญ่แล้วก็ภายในเนี่ยรัศมี 2 กิโลเมตรเช่นกันมีแนวโน้มด้วยนะคะว่าจะเผชิญหน้ากับกระแสไพโรคลาสติก ซึ่งประกอบด้วยกลุ่มก๊าซร้อนจัด เถ้าถ่าน แล้วก็เศษหินภูเขาไฟที่พวยพุ่งไหลทะลักลงมาตามแนวเขาค่ะ ทั้งนี้นะคะหนึ่งในการระเบิดรุนแรงที่สุดของภูเขาไฟลูกนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นเมื่อปี 2457 หรือเมื่อ 108 ปีก่อนที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปมากถึง 58 รายด้วยกันค่ะ